สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกลอตโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2563 วันนี้นะคะแอดใหม่มีทริคดีๆมาฝากทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปชมทริคก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้แอดใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เดี๋ยวไปดูผลของวันนี้กันค่ะ สำหรับสูตรที่แอดใหม่จะแนะนำนะคะ วันนี้เราจะใช้สูตรในการปัก10บนแล้วก็ปักหน่วยบน โดยใช้ตัวเลขชุดเดิมนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งปักหน่วยบนแล้วก็ปัก10บนเลย เราจะปักแค่4ตัวเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างนะคะที่แอดยกตัวอย่างมาให้นะคะ ผลที่อยู่ทางด้านขวามือของคลิปนะคะ ด้านข้างเลยเนาะ เราจะใช้สูตรจากเลขมาเรียงนะคะ สูตรจากเลขมาเรียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสูตรที่มาจากเลขมาเรียงคู่ มาเรียงคี่ หรือว่ามาเรียง ปกตินะคะ ที่มาเรียงกัน4ตัว ขึ้นไป นะ ให้เรานำมาจัดชุดนะคะ ถ้าเกิน4ตัว ถ้า4ตัวพอดีเราก็ใช้4ตัวนะคะ แต่ถ้าเกิน4ตัวให้เราใช้ แบ่งชุดเป็น2ชุด โดยไม่มีการนับเพิ่มและไม่มีการนับลด ให้ใช้ชุดเดิมในการที่จะเล่น แล้วก็แบ่งเป็นชุดๆนะคะ วันนี้นะคะ ผลเดินดีอยู่ในช่วงเช้ามีหลุดไป1รอบนะคะ ไปเข้าในรอบที่4 1รอบนะคะ นอกนั้นก็ยังเดินดีอยู่ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างด้านข้างนะคะ ผลจากรอบที่1นะคะ ผลจากรอบที่1ตัวอย่างด้านข้างดูไปพร้อมกับที่แอดใหม่ แสดงอยู่ทางด้านของผลนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเลขมาเรียงอยู่ทั้งหมด ตามตัวอย่างด้านข้างเลยนะคะ 89012 นะคะ มีทั้งหมดอยู่5ตัวด้วยกันนะคะ ส่วนเลขคู่ก็จะมี 8024 นะคะ 8024 เนี่ยคือเลขเรียงแบบคู่นะคะ มา4ตัวพอดี เราก็จะใช้ในการปัก10บน เล่นทีละ1ชุดนะคะ ก็คือจะเล่นชุดปักหน่วยก่อนก็ได้ หรือจะเล่นปัก10ก่อนก็ได้ แต่ว่าที่แอดเทสสูตรมา แล้วก็เข้าสูตรเดินนั่นก็คือมาทั้งบน มาทั้งปัก10และมาทั้งปักหน่วย ใครจะเล่นพร้อมกันทั้ง2ชุดก็ได้ แต่ว่าเมื่อชุดหนึ่งเข้าไปแล้ว อีกชุดหนึ่งก็ยังคงต้องตามทบอยู่นะคะ คือแยกชุดกัน แต่ถ้าเราเล่นพร้อมกันเลย2ชุด ทั้ง10ทั้งหน่วยบนเนี่ย เราจะได้กำไรแค่10บาทนะคะ ถ้าเราลง1บาท เราก็ยังมีกำไรอยู่10บาทนะคะ ก็มาดูสเต็ปการวางเงินลงทุนนะคะสำหรับการลงยี่กี่ปัก4ตัวนะคะ ก็แอดคำนวณมาให้ดูที่เราจะลงทั้งหมด4รอบนะคะ รอบ1ถึงรอบที่4เพราะว่าบางทีเราต้องเผื่อไปถึงรอบที่4ด้วยนะคะ สูตรวันนี้นะคะจะเดินทั้งหมดอยู่4รอบด้วยกันซึ่งไปเข้ารอบที่4ด้วยนะ เพราะนั้นเราจะลงทุนที่เริ่มต้นที่ตัวละ1บาทนะคะลงทุนต่อรอบ40บาทกำไร50บาทนะคะเพราะนั้นแอดใหม่ก็จะให้ลงแบบทบไปเรื่อยๆเพื่อที่เราจะยังมีกำไรอยู่นะคะเราก็จะลงไปที่1 3 6และ12นะคะ อันนี้คือจำนวนทุนต่อรอบเพราะฉะนั้นเราก็จะลงทุนไปทั้งหมดนะคะทุนสะสมอยู่ที่880บาทนะคะกำไรในรอบสุดท้ายเราจะยังคงได้รับอยู่ที่200บาทนะคะลงทุนไปทั้งหมด880เราจะได้รับกำไรที่รอบสุดท้ายที่200บาทอันนี้คือตามในรอบที่4นะคะ อันนี้คือสเต็ปการลงทุนแบบการปัก4ตัว ถ้าใครต้องการกำไรมากกว่านี้นะคะก็ให้คูณตามเท่าเข้าไป2เท่า3เท่าได้เลยนะคะ วันนี้แอดเล่นไปตามสูตรปักนะคะก็เข้าหลายโพยเลย ต่อไปมาดูโพยในรอบที่12ที่แอดใหม่ลงไว้นะคะ แอดใหม่ดูแล้วว่า วันนี้ตัวเลขชุดที่มาเรียงกันเนี่ยไม่มาเบิ้ลหามตองนะคะวันนี้งดเล่นเบิ้ลหามตอง ที่เกิดจากผลเลขมาเรียงมากกว่า5ตัวนะคะ อันนี้นับเรียงได้3 4 5 6 7 8มา6ตัวเนี่ยแต่เบิ้ลหามตอง มาในชุดนี้อยู่นะแต่ว่ารอบก่อนหน้านี้ไม่มานะคะ จับชุดนะคะ3 4 5 6เป็นชุดที่1 3 4 5 6ปัก10บนเข้าที่4นะคะในรอบที่12นะคะซึ่งแอดใหม่ก็ชนะนะคะในรอบนี้เป็นรอบแรกที่แอดใหม่เล่นนะคะพอแอดใหม่เล่นนำไปปักชุด10บนนะคะต่อไปชุดที่2นะคะ5 6 7และ8 5 6 7และ8เนี่ยหลุดใน3รอบแล้วก็มาเข้าในรอบที่14นะคะ สำหรับทริคนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูในชุดปัจจุบันกันหลังจากที่แอดใหม่ เล่นไปแล้วนะคะสมมติว่าตอนนี้ผลกำลังจะออกในรอบที่17เนี่ยเป็นรอบที่เรากำลังจะเริ่มเล่นนะคะให้เราย้อนกลับขึ้นไปดูก่อนนะคะว่า มี เลขในชุดไหนที่มันยังไม่ออกผลบ้างซึ่งเราจะเล่นในรอบนี้สมมติให้เป็นรอบที่3นะคะ รอบที่17เนี่ยให้เป็นรอบที่3ของเราเราจะต้องดูย้อนกลับขึ้นไปตั้งแต่รอบที่12 13แล้วก็14ที่มีเลขมาเรียงกันนะคะมีไหมเนาะ ก็เลขเรียงคู่เรียงคี่ก็ได้นะคะถ้าเรียงปกติมันมีไม่ถึง4ตัว ตัวนี้ถ้าเรียงปกติก็จะได้แค่อ๋อได้อยู่นะคะได้อยู่คือ4 5 6 7นะ4นะคะ5 6แล้วก็7นะคะ เรียงทั้งหมด4ตัว4 5 6 7เนี่ย7เข้าไปแล้วในรอบที่16เพราะฉะนั้น ก็จะเหลือปัก10บนนะคะในรอบที่17ที่ยังไม่ออกผล แล้วก็ถือว่าเป็นรอบที่3เหมือนกันนะคะที่ผลยังไม่มา นั่นก็คือเราจะต้องปัก10บน4 5 6 7นะคะ นำไปปัก10บนนะคะ4 5 6 7อยู่ในรอบที่17เดี๋ยวอีก2นาทีมาดูผลกัน ตอนนี้ผลในรอบที่17นะคะออกมาแล้วนะคะ4 5 6 7ที่เราจะตามเนี่ยยังไม่ออกเลยนะคะเพราะเราจะต้องตามชุดนี้4 5 6และ7ผลยังไม่มานะคะซึ่งตอนนี้เป็นครบ3รอบแล้ว ผลยังไม่มาคือหลุดแล้วก็ที่แอดใหม่ เก็บสถิติแล้วก็เล่นมาในวันนี้คือก็เข้าไปรอบที่4เหมือนกัน นะคะเว้นรอบ1แล้วก็จะกลายเป็นว่ารอบ16 17และ18เนี่ยจะกลายเป็นรอบที่1 2 3ที่เราจะต้องตาม ถ้าใครคิดว่าสูตรนี้ยังพอที่จะเล่นได้ นะคะก็ให้ทุกคนนะคะ ต้องเผื่อไปรอบที่4ด้วยนะคะขอให้เผื่อไปรอบที่4ส่วนเลขล่างเนี่ยวันนี้ถ้าใครจะเล่นนะคะ ชุดที่สามารถเล่นได้เลยแอดใหม่แนะนำให้ใช้เลข สูตรที่อยู่ด้านข้างของคลิปนะคะสำหรับการวินล่าง8ตัวนะคะไม่รวมเบิ้ลและไม่มี2กับ5เนาะ ก็มาดูผลว่าถ้าไม่รวมเบิ้ลและไม่มี2กับ5สถิติที่เดินมาในช่วงเช้าเข้าไหมนะคะก็ไม่รวมรอบที่1อยู่แล้วเนาะ คือแอดใหม่สังเกตว่ามันจะมีเลขที่มาใน3รอบ4รอบเนี้ย มันเป็นเลขที่มันมาชุด714แล้วก็830แล้วก็ไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม ไม่มีตองมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมาเบิ้ลหามตองก็น้อยสำหรับชุดล่าง นะคะเบิ้ลมาน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะ มาดูนะคะ ในรอบที่2ไม่มี2 5นะ ไม่มี2ไม่มี5แล้วก็ไม่รวมเบิ้ลนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวเราไปเช็คชุดล่างกัน อันนี้เข้านะคะเข้าเข้าเข้าหมดเลย เบิ้ลไม่เข้านะคะไม่มี5นะคะ แล้วก็เข้านะคะ10รอบหลุด2เนาะ10รอบหลุด2ถ้าทบก็คือในรอบที่3ก็ยังเข้าอยู่ อันนี้เพื่อนๆไปวางสเต็ปได้นะคะว่าถ้าเราไม่ทบเนี่ย เราจะหลุดได้กี่รอบแล้วก็จะมีกำไรอยู่กี่บาทถ้าหากเราเริ่มเล่นที่1บาทนะคะ ถ้าเราเริ่มเล่นที่1บาทเนาะเราจะยังได้กำไรอยู่ไหมถ้า เราจะได้กำไรอยู่เราจะต้องหลุดได้กี่รอบนะคะเดี๋ยวแอดใหม่ทำสเต็ปให้ดูที่ด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวละ1บาทเนี่ยเราจะต้องหลุดได้กี่ครั้งเราถึงจะมีกำไรอยู่นะคะโดยที่ ไม่ทบนะคะ ต่อไปก็มาดูในรอบที่12จนถึงรอบปัจจุบัน ไม่มี2ไม่มี5ไม่มีเบิ้ลนะคะ เนี่ยอันนี้ก็คือเข้าอยู่ ไอ้ที่หลุดไปเนี่ยหลุดรอบเบิ้ลเราก็มาทบในรอบนี้ก็เข้านะคะหลุดรอบเบิ้ลมาเข้าทบรอบนี้ก็เข้าก็คือไม่มี2ไม่มี5และไม่รวมเบิ้ลโอเควันนี้ถ้าใครจะใช้สูตรวินล่าง8ตัวลงทุนที่56บาท กำไร34บาทต่อรอบ ดู ชุดตัวเลขได้ที่ด้านข้างได้เลยนะคะ วันนี้แอดใหม่นำมาฝาก2ทริคด้วยกัน คือทริคปัก10บนแล้วก็ปักหน่วยบนนะคะ แล้วก็สูตรวินล่างนะคะ รวมทั้งนำสเต็ปการทบเงินมาให้เพื่อนๆดูประกอบกันไปด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกสูตรนะคะที่แอดใหม่ให้ไป โดยเฉพาะทริคที่แนะนำให้เล่นวันต่อวัน สูตรไม่ได้เดินดีทั้งวันนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุด อาจจะมีหลุดรอบ3แล้วบางคนก็ตามถึงแค่รอบ3รอบที่4ไม่ได้ตามก็มา ก็จะรู้สึกผิดหวังแล้วก็ไม่อยากที่จะลงทุนต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนคิดวางแผนการเล่นให้ดีๆ มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง เงินที่เรานำมาเล่นต้องไม่เดือดร้อน นะคะ เงินนั้นต้องเป็นเงินเย็นนะคะ ต้องเป็นเงินที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ ก็ไม่เดือดร้อนเนาะ เป็นเงินที่เราเก็บไว้เรานำมาลงทุน เพราะว่าในวันหนึ่งเราสามารถหาเงินได้นะคะ เป็นค่ากับข้าว 1 มื้อ 2 มื้อ หรือได้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องมีวินัยในการเล่น แอดใหม่ฝากไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปทุกคลิปจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ